ค่ะเด็กๆแม่เอนะคะในช่วง Ad for Art นะคะ วันนี้แม่เอจะชวนน้องๆนะคะ เด็กๆนะคะ มาพับพิกชูค่ะ ตัวพิกชูนะคะ ซึ่งเป็นตัวการ์ตูนที่เป็นตอนเด็กของพิกาชูนะคะ นี่ตัวนี้คือตัวพิกาชูปัจจุบันนะคะนี่ไงค่ะ ส่วนตัวพิกชูตัวตอนเด็กก็จะเป็นหูแบบนี้ตั้งๆแบบนี้อ่ามีแขนมีขาด้วยนะคะ นี่หูเขาจะบานๆแบบนี้ค่ะ ตั้งๆแบบนี้ค่ะเด็กๆอ่าแม่เอจะมาสอนนะคะว่า เขาจะพับกันยังไงนะ เราไปดูกันเลยนะคะ เด็กๆค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็จะเตรียมกระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ยี่สิบคูณยี่สิบ เซนติเมตรนะคะ สีเหลืองนะคะ เด็กๆ ก็จะทำการพับเป็นสามเหลี่ยมเลย กรีดให้เรียบเลยนะคะ อ่า ทำอีกด้านหนึ่ง แล้วก็พับมาเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าด้วยค่ะ ค่ะ นี่พับขึ้นไปข้างบนด้วย ก็จะได้ต่อการง่ายต่อการพับนะคะ อ่า ต่อไปแม่เอก็จะทำการวาดหูของเขาค่ะ หูของพิกชูนะคะ ตอนเด็กของพิกาจูเนี่ย เขาจะเป็นแฉกๆนะคะ เด็กๆ จะไม่เหมือนตัวพิพิกาจูปัจจุบันเรานะคะ แม่เอก็จะวาดสามเหลี่ยมก่อนนะคะ เด็กๆ วาดสามเหลี่ยมเข้ามาก่อนเลย นี่นี่นี่ถมถมถมระบายให้ อย่าให้เหลือเป็นร่องรอยนะคะ ให้เรียบเลยนะคะ แล้วแม่เอก็จะ วาดสามเหลี่ยมออกมาข้างๆอีกค่ะ แล้วก็เอาอีกข้างนึงวาดสามเหลี่ยม แล้วก็ระบาย นี่ แล้วก็จะได้เป็นแฉกแบบนี้นะคะ ค่ะ เอาทำอีกข้างนึงค่ะเด็กๆ วาดสามเหลี่ยมลงมาก่อนนะคะ ก็ระบายให้ทั่วเลยให้เต็มเลย จากนั้นก็ทำสามเหลี่ยม มาข้างล่างค่ะ อ่า ด้านข้างบนด้วย ค่ะ นี่ก็จะได้เป็นหูของพิกชูแล้วค่ะเด็กๆ อ่า จากนั้นแม่เอก็จะวาด ตานะคะ ตาทั้งสองข้างจมูกและก็ปากนะคะ เรามาวาดตากันเลย นี่เรา แม่เอจะวาดตาแป๋วๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นพิกชูตอนเด็กของพิกาจูนะคะ อ่า เราก็จะวาดตาเป็นแป๋วๆเลย <laughs> ให้เหมือนเด็กน่ารักน่ารักนะคะ นี่ วาดให้พิกชูยิ้มด้วยน่ารักดี อ่า ต่อไปเติมสีแดงค่ะ ตรงลิ้นเขานะคะ แล้วก็แก้มทั้งสองข้างค่ะ นี่ <laughs> น่ารักเชียวพิกชูน่ารัก อ่า ไปเริ่มการพับเลยค่ะ แล้วก็จะนี่จับหยิบขึ้นมานะคะ แล้วก็พับทบขึ้นค่ะ กรีดให้เรียบเลยนะคะเด็กๆ เวลาตอนเป่าก็จะได้เป็นรูปทรงที่สวยงามนะคะ นี่เอาด้านข้างประกบกันเลย ค่ะ แล้วก็ ทำการพับด้านที่จะสอดเข้าไปนะคะ นี่ อ่า แล้วเราก็พับ แล้วก็สอดเข้าไปตรงรูเสียบเขาเลยค่ะ นี่ ค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็ คว่ำกระดาษอีกด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็พับขึ้นเหมือนเดิมค่ะเด็กๆ ส่วนนี้แม่เอจะเริ่มทำหูของพิกชูแล้วนะคะ แล้วก็พับเข้ามา พับเข้ามาให้เป็นโครงเขาก่อนนะคะ ค่ะ ได้อย่างนี้ก่อนเนาะ อ่า ตรงนั้นก็คลี่ออกนะคะ แล้วก็พับมาอีกด้านหนึ่ง แล้วก็ พับกลับมาค่ะ เป็นสามเหลี่ยมกลับมา อ่า สามเหลี่ยมเข้ามา อ่า ทั้งสองข้างเลยค่ะ อ่า ก็จะได้แบบนี้นะคะเด็กๆ จากนั้นแม่เอก็จะกลับมาที่เดิมค่ะ แล้วก็พับเป็นสามเหลี่ยมขึ้นไปค่ะ เล็กๆ อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็พับทบอีกทีหนึ่งค่ะ นี่จะได้แบบนี้นะ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนแขนของพิกชูเขาอะค่ะ เขาจะมีแขนด้วยนะ พิกชูตัวนี้เขาจะมีแขนมีขาด้วยนะ โอเคค่ะ จากนั้นจะทำใบหูนะคะ นี่น้องๆก็ ทำการจับแล้วก็ทำให้เป็นสามเหลี่ยมแฉกขึ้นไปอย่างนี้นะคะ ค่อยๆกรีดกระดาษเนาะ ตรงส่วนล่างนะคะ นี่แบบทำแบบนี้เลยนี่ อ่าต่อไปแม่เอก็จะทบ ข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะคะ เพื่อเวลากันเป่าออกมาก็จะได้เป็นโครง บอลลูกบอลออกมาง่ายๆนะคะ พับนี้ไปก่อนนะแล้วก็ต่อไปแล้วก็จะมาคลี่ตรงใบหูค่ะนี่ เปิดใบหูเขาเลยพิกชูเขาจะหูเขาจะตั้งนะคะเด็กๆลักษณะของเขาใบหูของเขาจะตั้งชันขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็เป็นใบหูที่ใหญ่ด้วยนะคะใหญ่แล้วก็ตั้งชันมาก นี่เห็นไหมได้แล้วนะคะเด็กๆใบหูจากนั้นแม่ก็จะทำการเป่าที่ก้นเขาเลยค่ะ ที่มีรูเนี่ยนะคะนี่เป่าออกมาแล้วเป็นไงโอ้พิชูน่ารักมากเลยค่ะเด็กๆนี่ มีแขนสองข้างด้วยนะเห็นไหมแล้วแม่เอกก็จะทำเท้าให้เขานะคะ นี่แล้วก็ทำการพับเข้ามา เป็นสามเหลี่ยมพับออกมานะคะ นี่ก็จะได้ขาของเขา อ่าแม่จะเป่าอีกรอบหนึ่ง นี่สมบูรณ์แบบแล้วค่ะพิกชูตอนเด็กของปิกาจูนะคะ นี่คือตอนเด็กของพิกาจูนะคือพิกชูค่ะ นี่ น่ารักเชียวแม่เอว่าน่ารักกว่าตัวพิกาจูอีกนะเนี่ย <laughs> เพราะหูเขาตั้งน่ารักดีค่ะแล้วก็มีมือมีมีแขนมีขาใบหูเขาก็ตั้งชั้นด้วยนะนะแม่เอจะเอามาให้ดูนะคะว่าพิกาจูตัวพิกาจูปัจจุบันเราเป็นแบบนี้อ่า ค่ะอันนี้พิกชูตอนเด็กอ่า ตอนเด็กของพิกาจูนะคะพิกชูเนาะ ค่ะ ค่ะหูเขาจะบานนะคะแต่ อ่าตอนเด็กๆเขาจะหูบานๆตั้งๆแบบเนี้ยน่ารักดีเหมือนกันนะอืม <laughs> ค่ะ แม่เอก็ทำไว้หลายตัวเลยค่ะเด็กๆก็จะเอามาให้ดูนะคะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะที่น้องๆและเด็กๆทุกคนติดตามแม่เอนะคะก็ถ้าถูกใจอย่างไรก็ขอกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้แม่เอให้เป็นกำลังใจแม่เอหน่อยนะเราจะได้มีคลิปต่อไปใหม่ๆนะคะขอบคุณค่ะเด็กๆ